แนะนำรองพื้นปราศจากสารเคมีเป็นเกรด Seed to Seal นะคะ คือยิ่งกว่าออร์แกนิกอีก บุศเองไม่ได้ใช้รองพื้นมันนานมากๆ เพราะบุศไม่อยากให้สารเคมีมันอยู่ที่หน้าบุศค่ะ จนกระทั่งบุศมาเจอของ Young Living นะคะ ตอนแรกเนี่ยไม่มั่นใจทุกคนว่าสีมันใช่ของบุศหรือเปล่า เพราะมันเป็นสั่งออนไลน์ เทียบสีไม่ได้นะคะ ก็เลยเลือกสีแทนมาเพราะเห็นฝรั่งเขาขาวค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอได้ไหมทำไมมันดูดำๆนะคะ จากขวด แต่จริงๆแล้วพอมาใช้กับผิวอะค่ะ พอดีเลยนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเราผิวดำหรือยังไงกันแน่นะคะ แต่เอาเป็นว่าค่ะ ถ้าใครหาเครื่องสำอางบุศแนะนำใน Young Living นะคะ เพราะว่าเขาปราศจากสารเคมี และเนื้อสัมผัสเนี่ยมันละมุนนุ่มนวลมากเลย ตอนนี้เนี่ยอะไรหมดบุศหันมาใช้ใน Young Living หมดเลยค่ะ สมาชิกก็สามารถซื้อได้ในราคา wholesale นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ย เดี๋ยวบุศแนะนำได้ทักมาสอบถามได้เลยนะคะทุกคน แนะนำแนะนำ